สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ก็มีเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาท เช่นเคยนะครับมาพูดคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล นะครับไม่ได้รับซื้อเป็นช่อง ที่ ทำคลิปเกี่ยวกับการขายเหรียญ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลกเหรียญพศหายาก เหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เหรียญที่ขายง่ายนะครับช่องสมาคม ชาแนล ก็ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ นะครับได้ รับรู้ นะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นช่องการไม่ว่าจะเป็นช่องทางการซื้อขาย ช่องรับซื้อ ราคาซื้อขาย นะครับ คลิปนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญชนิดหนึ่งบาทที่เห็นในคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล เช่นเคยนะครับ แล้วก็มาพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ จะเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ นะครับ เป็นเหรียญแปลกนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองชนิดหนึ่งบาทนะครับจะไม่พูดถึงราคาเป็นแสนเป็นหมื่น เหมือนกับหลายๆช่องเขาพูดถึงนะครับแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงสักที นะครับว่าอาจจะเป็นปีพศ ห้าสองแต่ต้องเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ถึงจะมีราคาแต่จะเป็นพระเศียรใหญ่แต่ต้องเป็นปีห้าหนึ่ง นะครับด้านหลังจะเป็นปีห้าหนึ่งถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ นะครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยพบตัวจริงซื้อแพงขายแพงอะไรประมาณนั้นราคาซื้อขายแพง นะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ อาจจะไม่มีก็ได้ นะครับอาจจะมีเฉพาะแต่ เหรียญที่ ตัวที่เขาเปิดเผยนะครับเพราะเขามีนะครับอาจจะเป็นเหรียญเดียวเท่านั้น นะครับ ทีนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ไม่ได้ไปปักใจในลักษณะอย่างนั้น ก็ มาทำคลิปแบบธรรมดาเหรียญแปลก ทั่วไปนะครับ ใครนิยม ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งของ เรื่องของบุคคลนะครับใครไม่นิยมก็ ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับกดข้ามผ่านไปได้นะครับ แต่ถ้านิยม นะครับก็มาดูกันนะครับ ครับเหรียญนี้นะครับก็มีความแปลกอยู่ที่ นะครับ อยู่อยู่ที่ ขอบเสื้อนะครับอยู่ที่ขอบเสื้อครับจะเป็น ขอบเสื้อเปิด นะครับ จะเป็นขอบเสื้อเปิด นะครับ จะมีเส้นแตก จะมีเส้นแตกอยู่ด้านด้านหน้า นะครับด้านหน้าคำว่าภูมิ นะครับแล้วก็ด้านหลังอยู่กับ ด้านหน้าของเลขเก้าไทยไอเลขเก้า เลขเก้าไทย นะครับก็จะมีเส้นแตก นะครับ นี่คือเหรียญแปลก เหรียญแรกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกัน นะครับจะเป็นเหมือนกัน ขอบเปิดขอบเสื้อเปิดเหมือนกันนะครับ เหรียญที่สาม นะครับ ปีพศเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็จะเป็นขอบเสื้อเปิดเหมือนกัน นะครับขอบเสื้อเปิดเหมือนกัน สามเหรียญแล้วเหมือนกันทั้งสามเหรียญ ต่อไปเหรียญที่สี่ เหรียญนี้เหรียญที่สี่ เหรียญที่สี่ก็จะเป็นลักษณะ ขอบเสื้อเปิดสูง นะครับขอบขอบเสื้อเปิดสูงถึงคอ ระหว่างตรงกลางคอกับบ่า นะครับเป็นเส้น เป็นเส้นยาวลงมาเหมือนกันนะครับ ยาวลงมาเหมือนกัน นะครับ สี่เหรียญแล้วนะครับเหรียญที่ห้า เหรียญที่ห้าก็มีเนื้อเกิน อยู่ที่ขอบเสื้อ มีสี่จุดด้วยกันจุดที่หนึ่ง นะครับอยู่ด้านหน้า ขอบเสื้อด้านบ่า จุดที่สองอยู่ด้าน ใต้กระดุมจุดที่สามอยู่ด้านใต้ขอบเสื้อและจุดที่สี่อยู่ที่ ด้านขวาบ่าด้านขวา นะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าสิบสอง เหมือนกัน นะครับ เหรียญที่ห้า ต่อมาจะเป็นเหรียญที่หก เหรียญที่หกก็จะเป็นขอบเสื้อเปิด เหมือนเหรียญก่อนๆนะครับเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับสำหรับขอบเสื้อเปิด เหรียญที่เจ็ด เหรียญที่เจ็ดก็เหมือนกัน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญที่แปด เหรียญที่แปดก็เหมือนกัน นะครับเหรียญที่แปดก็เหมือนกัน ปีเดียวกัน เหรียญที่เก้า เหรียญที่เก้าก็เหมือนกัน นะครับเป็นเหรียญแปลกลักษณะขอบเสื้อเปิด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เราก็มีอยู่ทั้งหมด เก้าเหรียญสำหรับเหรียญแปลกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองที่หนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเราก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ใครสนใจอยากได้เหรียญแปลกไปเก็บ ไปสะสม หรือว่า กลุ่มไหนที่อยากจะซื้อ นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางช่องของเรานะครับขาย ราคาพูดคุยกัน นะครับราคาพูดคุยกันพูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของ เบอร์การติดต่อนะครับเป็นเบอร์ไลน์ นะครับเพราะเราไม่ได้รับโทรศัพท์หรอกอย่าโทรมาเลยนะครับ เป็นเบอร์ไลน์ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์ นะครับติดต่อกันทางไลน์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ